คุณคิดว่าอะไรคือความสุข แล้วเราจะหามันได้จากที่ไหนล่ะ ในเมื่อทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ เราต่างสบถและบ่นด่า กับสิ่งที่เราได้เจออยู่ทุกวี่วัน เป็นคุณ คุณจะทำยังไง
เฮ้ยศักดิ์มาแล้วเหรอวะ
อืม
เจ้านายเรียกพบอ่ะ
เออเออขอบใจมาก
เออ
เชิญครับ อ่าสักเอง อ่าเชิญนั่งก่อนครับ อ่าสัก คุณเพิ่งมาใช่ไหม
ครับ
นี่มันกี่โมงแล้ว
เออ
เกือบสิบเอ็ดโมงเข้าไปแล้ว นะ คุณจำได้ไหมเดือนเนี้ย คุณสายกี่ครั้งแล้ว
เออคือแต่รถรถมันติดอะครับหัวหน้า
กี่ครั้งแล้ว
สิบครั้งครับ
สิบห้าครั้ง นะผมไปเช็คมาแล้วเนี่ย คุณสายประจำเลย เวลาผมเข้าที่ประชุมเนี่ย ทางฝ่ายบุคคลเนี่ยเขาก็ต่อว่าผมมา ว่าทำไมปล่อยให้ลูกน้องมาสาย โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยมาหลายเดือนแล้ว คุณไม่มีระเบียบวินัยเลย นะ เอ่อ ผมไม่อยากจะแช่งคุณนะ แต่ผมว่าคุณทำแบบเนี้ย มันไม่เจริญ มันไม่เฉพาะคุณนะที่ไม่เจริญเนี่ย บริษัทเรา กำลังเติบโตเนี่ยก็สะดุด นะ งานที่คุณติดต่อลูกค้าไว้ เขาก็โวยวายมา มาติดต่อคุณแล้วเนี่ย งานมันไม่เสร็จไม่จบ ผมเหนื่อยมากเลยอาจารย์ เอ่อหลายครั้งแล้วที่ผมเรียกคุณมาพูดอย่างเงี้ย นี่ของคุณ
แต่คือหัวหน้าครับ
สั่ง ผมช่วยคุณเยอะแล้วนะ หลายๆครั้งที่ผ่านมา
แต่
คุณทำตัวคุณเอง ตลอดมา ผมเสียใจ เชิญครับ เดี๋ยวสัก งานที่คุณทำค้างไว้ทำให้เสร็จนะ ส่วนเงินที่เหลือบัญชีก็จะจัดการให้ เชิญครับ
ฮัลโหล แม่ครับ เออเออ ครับก็สบสบายดีครับแม่ เออแต่เดือนนี้ผมคงส่งเงินให้แม่น้อยหน่อยนะครับ มีปัญหาเรื่องงานนะครับแม่ โทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลแม่ ครับครับ งั้นเดี๋ยวผมโทรหานะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ศักดิ์จะไปจริงๆเหรอลูก
ใช่ครับแม่ ผมว่าถ้าเกิดผมอยู่ที่เนี่ยคงไม่มีเงินเก็บ และที่สำคัญก็ไม่มีเงินให้แม่ด้วยครับ อีกอย่างงานแบบที่ผมเรียนมาเนี่ยครับมันก็หายาก คงต้องไปทำที่กรุงเทพนู่นอีกแล้วครับแม่
ถ้าศักดิ์คิดว่าไปที่ในเมืองถ้ามันจะดีกว่าบ้านเรานะศักดิ์ก็ลองดูนะลูก เอากินข้าวก่อนลูก
ครับ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถ ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้